สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่ทีมชาติอินโดนีเซียพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไปศูนย์ประตูต่อสาม ในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี การแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ที่ประเทศอินโดนีเซีย เกมที่ สาม รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามเกโรราจากาบาริง ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทยชุด U สิบแปด เอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไป สาม ประตูต่อศูนย์ โดยได้ สอง ประตูจากสุพรรณษาตรีสุโธ และอีกลูกจากพิชญธิดามโนวัง การันตีการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเรียบร้อยแล้ว สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี จะลงสนามเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม พบกับทีมชาติเวียดนาม ที่สนามเกโลราจากาบาริง ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่ทีมชาติอินโดนีเซียพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยไป ศูนย์ประตูต่อสาม ในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า พบกับทีมไทยก็มีแต่แพ้ แพ้ แล้วก็เสมอ แค่นั้นแหละ มุมมองท่านต่อมาครับ ประเทศใหญ่ซะเปล่า แต่ฟุตบอลยังคงด้อยกว่าเวียดนามและไทย ไม่มีความก้าวหน้าเลย นับตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถ้าหากพบกับเวียดนามหรือไทย ก็ไม่ต้องคาดหวังไปมากกว่านี้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มาเฟียทำให้พวกเราพ่ายแพ้ ประเทศไทยสำหรับอินโดนีเซียแล้ว ไม่มีอะไรที่ควรจะเป็นเลย <laughs> ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า สามารถคาดเดาได้ตั้งแต่ต้นแล้ว ถ้าหากคุณพบกับเวียดนามหรือไทย คุณก็มักจะแพ้ คอมเมนต์ท่านมาครับ ยอมรับหรือยังว่า รูปเกมของพวกเรายังคงเป็นรองทีมไทยและเวียดนามอยู่ หวังว่า พี เอส เอส ไอ จะรู้ตัวและสะสางปัญหานะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า อย่าไปคาดหวังอะไรมาก ถ้าหากพบกับทีมไทยและเวียดนาม ฉันเดาเอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ประเทศไทยใช้คนข้ามเพศช่วยให้ชนะ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้สั้นๆว่า สู้ประเทศไทยไม่ได้เลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันเป็นเรื่องยากที่จะแข่งขันกับทีมไทย สุดท้ายก็ตกรอบ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ห่วยแตกเสมอเมื่อเจอกับทีมไทยและเวียดนาม แต่ถึงกระนั้น ชาวเน็ตอินโดนีเซียก็บอกว่าไม่รู้จักอับอาย <laughs> คอมเมนต์ท่านมาครับ ก็เหมือนกับฟุตบอลหญิงและฟุตบอลชายทีมชาติชุดใหญ่ มักจะได้ที่สามเสมอ ฟุตบอลต้องคำสาป ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ในการแข่งขันรายการ เอ เอฟ เอฟ ปล่อยให้อินโดนีเซีย อยู่ในกลุ่มเดียวกับทีมไทยและเวียดนามในทุกช่วงอายุสัก ห้าถึงสิบ ปี แล้วพวกเราค่อยมาตัดสินกันว่าทีมชาติของพวกเรานั้นแข็งแกร่งแค่ไหน มุมมองท่านต่อมาครับ ฟุตบอลสร้างความอับอายให้กับอินโดนีเซีย มุมมองท่านต่อมาครับ ชนะได้เฉพาะทีมอ่อนเท่านั้น ทั้งทีมหญิงและทีมชายเป็นเหมือนกันหมดเลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ผมนึกว่าจะมีเซอร์ไพรส์จากทีมหญิง แต่ในความเป็นจริงก็เป็นเหมือนเดิม แพ้ทั้งทีมเวียดนามและไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันก็แปลกนะ ทั้งทีมหญิงและทีมชาย เมื่อต้องพบกับทีมไทยและเวียดนาม มักจะมีปัญหาเสมอ หรือไม่ก็แพ้ไปเลย หรือว่ามันคือความจริงที่ว่า ไทยและเวียดนามมีคุณภาพมากกว่าอินโดนีเซีย ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาตั้งคำถามว่า ทีมไทยใช้ผู้หญิงทั้งหมด หรือว่ามีกระเทยด้วย คอมเมนต์ท่านมาครับ ย้ายออกจาก เอ เอฟ เอฟ ไปอยู่ดาวอังคารดีกว่านะ เพราะว่าพวกคุณมักจะแพ้ให้กับทีมไทยและเวียดนามเสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ฟุตบอลหญิงทีมชาติอินโดนีเซียไม่มีความก้าวหน้าเลย ไปทำกับข้าว กินข้าวในครัว แล้วก็ไปนอนน่าจะดีกว่านะ มุมมองท่านต่อมาครับ รูปร่างของสาวไทย ดูแน่นดีนะ มีคนข้ามเพศหลายคน ก็เลยทำให้ชนะ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ไหนบอกว่าออกไปจาก เอ เอฟ เอฟ ไง แต่ยังคงเล่นรายการนี้อยู่เลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สู้ๆนะสาวๆ อยู่ที่บ้าน จงเรียนรู้การทำอาหาร และแต่งหน้าสวยๆ ไม่จำเป็นต้องมาวิ่ง และเตะบอลก็ได้นะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าหากพบกับเวียดนามและไทย คุณจะไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้อย่างแน่นอน เป็นปัญหาที่แก้ไม่ตก คอมเมนต์ท่านมาครับ ทำไมทั้งไทยและเวียดนาม ถึงมีพฤติกรรมเหมือนกัน คือชอบเอาชนะ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า พรสวรรค์ของพวกเขาไม่ใช่การเล่นฟุตบอล อินโดนีเซียควรจะไปอยู่ในทะเล เพราะว่าบรรพบุรุษของชาวอินโดนีเซียเป็นกะลาสี มุมมองท่านต่อมาครับ อย่าเพิ่งไปบังคับให้มีฟุตบอลหญิงทีมชาติ เพราะว่ายังไม่พร้อม ลีกฟุตบอลหญิงยังไม่มีเลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถือเป็นเรื่องปกติที่อินโดนีเซียจะแพ้ ในประเทศไทยมีผู้ชายกลายเป็นผู้หญิงจำนวนมาก อันที่จริงแล้ว พวกเขาคือผู้ชาย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ยังงงอยู่ว่าใช้เกณฑ์อะไรในการคัดเลือกนักฟุตบอลหญิงทีมชาติ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ฟุตบอลหญิงทีมชาติควรจะย้ายไปอยู่กับ อี เอ เอฟ เอฟ นะ ถึงแม้ว่าจะต้องเสียประตูเป็นยุ้งฉาง แต่อย่างน้อยก็จะช่วยยกระดับของเกมได้นะ คอมเมนต์ท่านมาครับ เอ เอฟ เอฟ ไม่ใช่ระดับของพวกเรา ลองไปเข้าร่วมกับ อี เอ เอฟ เอฟ ซิ พวกเราสามารถแข่งขันกับเกาหลีใต้และญี่ปุ่นได้อย่างแน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ฟุตบอลหญิงทีมชาติ คือตัวตลกของ เอ เอฟ เอฟ มุมมองท่านต่อมาครับ ฟุตบอลของอินโดนีเซียตอนนี้แพ้ให้กับเพื่อนบ้านไปแล้ว ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า มันแปลกนะ ถ้าหากเล่นกับเวียดนามหรือไทย ทีมชาติอินโดนีเซียมักจะแพ้เสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ น่าเสียดายสำหรับฟุตบอลหญิงทีมชาติ เมื่อพวกเขาต้องแข่งกับเวียดนามและไทย มักจะเสียเปรียบจากการเป่าของกรรมการเสมอ พิสูจน์ได้จากสามประตูที่ทีมไทยยิงได้ มักจะได้รับการอนุมัติจากกรรมการเสมอเลย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ต้องยอมรับว่าระดับของพวกเรายังคงต่ำกว่าไทยและเวียดนาม คอมเมนต์ท่านมาครับ มันแปลกนะ ถึงแม้ว่าทุกคนจะไม่เหมือนกัน มีทักษะที่แตกต่างกัน แต่ประเทศไทยมักจะอยู่เหนือพวกเราเสมอ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มันกลับกลายเป็นว่า ทีมชาติของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นทีมหญิงหรือว่าทีมชาย เมื่อพบกับไทยและเวียดนาม พวกเรามักจะแพ้ มุมมองท่านต่อมาครับ อยากให้ พี เอส เอส ไอ จัดการแข่งขันลีกฟุตบอลหญิงในอินโดนีเซีย ทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นเยาวชน ไม่ใช่แค่จัดทัวร์นาเมนต์เท่านั้น คอมเมนต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า ผู้หญิงปะทะ กระเทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมหญิงหรือว่าทีมชาย พวกคุณต้องแพ้ให้กับไทยและเวียดนามตลอดเลย ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ตั้งแต่เริ่มแรก ฟุตบอลของพวกเราก็อยู่ต่ำกว่าไทยและเวียดนามอยู่แล้ว ไม่มีความก้าวหน้าขึ้นเลย ดังนั้นออกจาก เอ เอฟ เอฟ ไปอยู่กับ อี เอ เอฟ เอฟ เถอะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมหญิงหรือว่าทีมชาย ก็เป็นเหมือนกันหมด มันยากที่จะเอาชนะไทยและเวียดนามได้จริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า สุดยอดไปเลย ไทยและเวียดนามทำให้ฉันรู้สึกประหลาดใจ ที่ประเทศอินโดนีเซีย มักจะต้องข่มขืนเสมอ เมื่อต้องเจอกับสองประเทศนี้ ไม่ว่าจะด้านใดก็ตาม มุมมองท่านต่อมาครับ ฝันอยากจะเข้าไปอยู่กับ อี เอ เอฟ เอฟ ในขณะที่ทั้งทีมชายและทีมหญิง ยังแพ้ให้กับไทยและเวียดนามอยู่เลย หัวจะปวด ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ยังคงตามหลังไทยและเวียดนามอยู่ ทั้งฟุตบอลชายและฟุตบอลหญิง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ได้โปรด เอาชนะทีมไทยให้ได้สักครั้ง มันจะยากอะไรนักหนานะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า แพ้ไทย แพ้เวียดนาม ตอนนี้ฉันรอฟังคอมเมนต์ที่ว่า ทีมชาติอินโดนีเซีย มักจะถูกมาเฟีย เอ เอฟ เอฟ รังแก และรอชมแฮชแท็กออกไปจาก เอ เอฟ เอฟ และชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายคอมเมนต์เอาไว้ว่า เอ เอฟ เอฟ โกงอินโดนีเซีย อินโดนีเซียควรจะย้ายไปอยู่ยุโรปน่าจะดีกว่านะ เพื่อให้นักฟุตบอลอินโดนีเซียพัฒนาขึ้นในทุกๆด้าน ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit เพจฟุตบอลทีมชาติไทย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่ทีมชาติอินโดนีเซียพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไปศูนย์ประตูต่อสามในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ